สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรัฐาใน EP 1 กันนะคะ วันนี้ขอเริ่มต้นด้วยการแนะนำตัวเองนะคะ อันนี้เฟิร์สชื่อจริงชื่อนางสาว Ratha Anuchartvurakun นะคะ จบมหาวิทยาลัยรามคำแหงระดับปริญญาตรีนะคะ จบ BBA Accounting นะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวมีความชอบเรื่องการวางแผนทางการเงินอยู่แล้วนะคะ ก็เลยมีประสบการณ์ทำบัญชีปิดงบการเงินมา 18 ปีนะคะ แต่ตอนหลังก็เลยผันตัวมาเป็น FA นะคะ ก็คือเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินนะคะ Financial Advisor นะคะ แล้วก็ไปสอบใบ license ใบอนุญาตตัวแทนประกันชีวิตนะคะ ของบริษัท Aia นะคะ ตอนนี้ก็ได้ใบเลขที่อนุญาตรับรองออกมาจากทางคปภ.